ซื้อรถยังไงไม่ให้เสี่ยง จริง ๆ มันมีวิธีนะฮะที่น่าจะเชื่อถือได้ค่อนข้างสูงเลยครับ การซื้อรถมือสองนะฮะมีหนึ่งวิธีนะฮะที่ทำยังไงถึงจะเชื่อถือได้หรือมั่นใจกับรถที่เราจะซื้อ ถ้าอย่างในอเมริกานะครับ มันจะมีการตรวจ oil sample หรือเปรียบเสมือนคนก็เหมือนการเจาะเลือดไปตรวจเพื่อหาสาเหตุของโรคภัยนะ เครื่องยนต์ก็สามารถทำได้ด้วยการเอาน้ำมันเครื่องส่งไปตรวจนะฮะอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเราอยากมั่นใจว่ารถที่เราจะซื้อเนี่ยการสึกหรอของเครื่องยนต์ไปถึงไหนแล้ว เราสามารถส่งน้ำมันเครื่องไปตรวจได้ครับ มันจะตรวจได้เกือบหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสึกหรอของเครื่องยนต์ บอกเอ่อค่าในน้ำมันเครื่องว่ามีน้ำยาหล่อเย็นผสมไหมมีอะไรเข้ามาปนเปื้อนไหม มันสามารถบอกได้หมดนะครับ แล้วก็บอกถึงชิ้นส่วนต่างๆ ที่สึกหรอแล้วปนเข้าไปในน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเป็นทองแดงตะกั่วเหล็กมันสามารถบอกได้ครับว่า เศษตัวนั้นมาจากปลอกแหวนก้านข้อเหวี่ยงหรืออะไรพวกนี้นะ ที่เป็นส่วนประกอบในการทำเครื่องยนต์เนี่ย มันจะปนเข้าไปน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องก็จะสามารถส่งไปเพื่อหาสาเหตุหรือดูอายุของมันได้นะ มันอาจจะไม่ได้บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันน่าจะบอกได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ มันสามารถไปบอกได้มีน้ำมันดีเซลเข้าไปผสมในน้ำมันเครื่องไหมหรือมีน้ำยาหล่อเย็น หลุดเข้าไปในน้ำมันเครื่องบ้างไหมความหนืดของน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะสามารถบอกได้หมดนะ นั่นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ ถ้าเราจะซื้อรถมือสองแล้ว เราอยากจะมั่นใจว่ารถที่เราจะซื้อเนี่ย เครื่องยนต์มันไปถึงไหนแล้ว เราก็สามารถส่งตรวจราคาไม่น่าจะกี่พันบาทครับ แต่คันนี้ไม่ได้ส่ง <laughs> เพราะคันนี้เขาก็เอ่อ overhaul เครื่องมาแล้วนะครับ ก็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 สามารถผมก็รู้ได้มั่นใจได้ แต่หมายถึงว่าถ้าเราจะซื้อรถที่ เอ่อไม่ได้อย่างการ overhaul เครื่องในอเมริกาถือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ เพราะว่ารถวิ่งเยอะเนาะแล้วคนส่วนมากมักจะเก็บใบเสร็จไว้ เพราะอะไร เพราะการที่ทำธุรกิจในอเมริกาเนี่ยหรือว่าที่บ้านเราก็แล้วแต่ ที่อเมริกามักจะเก็บใบเสร็จทุกอย่างไว้นะ เพื่ออะไรเพื่อลดหย่อนภาษีครับ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจ การมีใบเสร็จมันก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อกันตัวเราไว้จาก สรรพากรนะฮะเวลาที่เขาเรียกตรวจย้อนหลังได้ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากที่ทำรถบรรทุกหรือผมก็แล้วแต่เนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเล็กๆน้อยๆซื้ออะไรเราจะเก็บใบเสร็จไว้หมดใบเสร็จพวกนั้นก็จะใช้เป็นหลักฐานในการขายรถแล้วก็เพิ่มมูลค่ารถได้ครับ แต่นั่นแหละครับว่ามันก็มีอีกหนึ่งวิธีอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่รีบร้อนเราไปเจอรถคันนี้เฮ้ยกูอยากได้ว่ะ แต่ดูเครื่องไม่เป็นเลย เอ่อไม่รู้จะดูยังไงแบบไลท์โอเค ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย ก็สามารถที่จะขอตรวจ oil sample หรือส่ง น้ำมันเครื่อง ไปให้เขาตรวจเช็คได้ครับ มันจะมาเป็นค่าวัดแล้วก็ผลต่างๆ เลยว่านี่มาจากเศษทองแดงนี่มาจากเหล็กส่วนชิ้นนี้ชิ้นนี้อะไรเงี้ย ก็ ให้ช่างดูก็ได้ครับ ช่างเขาก็จะสามารถบอกเราได้นะแต่เป็นมนุษย์ก็คงเหมือนกับการตรวจเลือดแหละครับ ดูหาค่าน้ำตาลดูนั่นดูนี่นะ จะได้รู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงรถก็เหมือนกันครับ สามารถตรวจได้ครับ ซื้อรถมือสองก็ถามว่าเป็นการเสี่ยงดวงไหมก็เสี่ยงดวงประมาณนึงนะแต่ว่าทุกอย่างก็ you get what you pay ก็เหมือนกับว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณยอมจ่ายนะรถบางคันอาจจะเหมือนกันแต่มูลค่าไม่เท่ากันอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีเหตุและผล ถ้าเขามีหลักฐานยืนยันว่าเขาเพิ่งทำนั่นทำนี่ที่มีมูลค่าสูงๆมา ราคารถก็อาจจะสูงขึ้น ถ้าเรากล้าจ่ายมันก็เหมือนซื้อความมั่นใจให้ตัวเอง ถ้าเราเลือกซื้อถูกๆมันก็คงมีเหตุผลนะรถบางคันจะวิ่งมาเยอะแล้วไม่เคยทำอะไรเลย อายุเหลือเท่าไหร่เราไม่รู้อะไรเงี้ยขายเท่าที่ตามสภาพอะไรเงี้ยก็อาจจะขายถูก ถ้าคุณอยากซื้อมาเสี่ยง คุณก็คุณจ่ายถูกคุณก็เสี่ยงสูงอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณซื้อรถที่เขาทำอะไรมาเยอะแล้วราคาจะสูงหน่อยแต่คุณก็ซื้อความมั่นใจ ก็แล้วแต่ทุนแล้วแต่คนที่เลือกจะเสี่ยงเอานะครับ แต่การตรวจน้ำมันเครื่องน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีนะสำหรับคนที่แบบเคไม่มีความรู้พื้นฐานเลย ผู้หญิงอย่างเงี้ยหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่รู้เรื่องรถเลยเงี้ยอยากซื้อรถอะไรเงี้ยก็เลือกส่งตรวจน้ำมันเครื่องได้ครับ รถเพื่อนผมในคันหนึ่งบริษัทนะครับเป็น ดับเบิลยู เก้าร้อย นี่ก็เห็นตอนนี้overhaul เครื่องอยู่ครับทำการยกเครื่องอยู่นะ อยู่ที่ศูนย์ Kenworth ก็เครื่อง Cat ครับ ไม่รู้กี่ไมล์แล้วแหละ ก็ก็ยังวิ่งได้นะ แต่ว่าคือควันขโมงเลยเขาบอกว่าควันขาวออกเลย เต็มเลย ก็น่าจะแหวนไปแล้วครับก็ตอนนี้ก็กำลัง rebuild เครื่องอยู่นะ เห็นว่าสามอาทิตย์ละ ไม่รู้เสร็จหรือยัง <laughs> น่าจะรอหลายอาทิตย์ตอนนี้เขาก็เช่ารถบริษัทขับไปก่อนนะ ผมก็หาถามไปเรื่อยอะถามเฮ้ยอาการเป็นไงวะก่อนจะไป rebuild เครื่องอะไรเงี้ยครับบอก อย่างเจ้าชาไทยนี่ก็ตอนซื้อมาโดยรวมถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมใส่ไปสี่แสนกว่าโลแล้วนะครับระยะเวลาสองปีนะก็ตอนที่มาก็โอเคน้ำมันเครื่องไม่กินนะฮะเอ่อไอระบายก็ไม่ได้เยอะก็เป็นเหมือนไอร้อนธรรมดานะ ไม่กินน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไม่ได้มีควันขาวในกองของน้ำยาหล่อเย็นก็ไม่มีอะไรผสม ไม่มีดีเซล ไม่มีน้ำมันเครื่องขึ้นมาผสม ก็ใสกิ้งปกติดีนะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคครับ แต่ว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง ก็ต้องถึงเวลา overhaul เครื่องอยู่ดีนะเตรียมตัวให้พร้อมครับ หากินไปเรื่อย วิ่งจนแม่งพังคาเท้าอ่ะ แล้วค่อยว่ากัน ถึงเวลานั้นก็ทำเงินละ